นอนดีเท่ากับผิวขาวจริงไหมครับทำไมใช้สกินแคร์หลายตัวแล้วผิวไม่ขาวสักที จริง ๆ แล้วมันเป็นที่พันธุกรรม การนอนคือส่วนสำคัญที่ทำให้เราผิวดีขึ้นของจริงครับ นอกจากผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้ผิวเราใส ผิวเราดีขึ้นแล้วเนี่ย การนอนคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเราได้รับการฟื้นฟูอย่างเต็มที่ ทีนี้อะไรบ้างที่ทำให้เราขาวได้จริง หรือว่าผิวใสได้จริง อันดับที่หนึ่งเนี่ยผลิตภัณฑ์กลุ่มสาร whitening ครับ เป็นตัวหนึ่งที่ปอนมองว่าไม่ว่าคุณจะผิวดำผิวคล้ำกรรมพันธุ์ผิวไหม้แดดเนี่ย การที่เราบำรุงบ่อยๆ ก็มีส่วนช่วยที่ทำให้ผิวเราใสขึ้น ซึ่งสารกลุ่ม whitening นะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีเรตินอล niacinamide นะครับ alpha arbutin transamin เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปอนมองว่าที่อยากมีผิวกระจ่างใสเนี่ยควรจะหาผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ใช้ อันดับถัดมานอกจากผลิตภัณฑ์ whitening นะ เราก็ต้องผลัดเซลล์ผิวด้วยก็ retinol เอ เอช เอ บี เอช เอ นะครับสครับผลัดเซลล์ผิวเนี่ยก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เอาผิวที่หมองผิวที่ตายไปแล้วออกไป เวลาบำรุงเนี่ยมันจะได้ถึงโดสมากยิ่งขึ้น นอกจากบำรุงแล้วนะครับป้องกันคือสิ่งสำคัญเป็นข้อที่ สอง เลยก็คือกันแดด กันแดดไม่ดีเนี่ยยังไงผิวก็หมองคล้ำแน่นอนครับบางคนทาสกินแคร์เยอะไม่ทากันแดดเลย ทาบ้างไม่ทาบ้าง เอส พี เอฟ ไม่ถึงเนี่ยปอนว่าผลลัพธ์ในการบำรุง สิบ ครีมทาไม่เท่ากับ หนึ่ง กันแดดครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ เท่านั้น พี เอ สี่บวกเท่านั้นครับ ถึงจะเอาแดดเมืองไทยอยู่ และข้อสุดท้ายข้อที่ สาม คือการนอนมีส่วนช่วยในการทำให้ผิวเราใสขึ้นครับ นอนดีแล้วมันเป็นยังไงอะนอนดีมันทำให้เราได้ growth hormone growth hormone คือฮอร์โมนหนึ่งครับที่ทำให้ผิวเราเด็ก ผิวเราเด็ก ผิวเราไม่อักเสบ ผิวเราก็จะใสขึ้น เมลาโทนินก็เป็นตัวหนึ่งที่เราจะได้มาจากการนอนนี่แหละ มันเป็นกลุ่มสาร antioxidant ครับ เรามีสาร antioxidant ได้ดีเหมือนเป็นเกราะป้องกันให้เราสู้กับแสงแดดได้ดีมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายเลยคือการนอนที่เพียงพอครับ ร่างกายเราไม่เครียด ไม่เกิดภาวะ stress ฮอร์โมนคอร์ติซอลไม่หลั่งออกมามากจนเกินไป พอคอร์ติซอลไม่หลั่งออกมาเยอะ ร่างกายหรือว่าผิวเราไม่เกิดการอักเสบบำรุงอะไรผลลัพธ์ก็จะไวมากยิ่งขึ้น ถ้าอยากให้ปอนแนะนำ routine ผลัดเซลล์ผิวนะครับที่ใช้คู่กับตัวครีมบำรุงแล้วเนี่ยผลลัพธ์ผิว boost ไวผิวขาวแบบติด speed ในงบหลักร้อยเนี่ยก็พิมพ์อยากรู้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ